วันนี้ ทำธุระให้แม่เสร็จแล้วครับ ปัดเนื้อไปให้แม่180 กิโล วันหยุดก็ มีเวลาออกมาเล่นสักหน่อยครับ เผื่อมีตัว เป็นสักชั่วโมงสองชั่วโมง มันปลากัดหรือเปล่าเมื่อกี้ ลองขึ้นต้นไม้พอดีครับ เสียงของปลากัดอีกหน่อย หรือไม่ใช่ อยู่ไหนอะ ผมมันจบ เรียบร้อยครับ แต้มแรกครับ หวังว่ามุมกล้องจะได้นะครับ มา ครับ ไซส์ง่าย2 ขีดนะ ตรงมิดครับ โอเคครับไม่รู้ว่ามุมกล้องได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าผมเปลี่ยนตัวที่มันมากับกล้องเลย ตัวเคส แล้วก็ตั้งมาเผื่อๆดูบางทีถ้าเอาขึ้น สูงเกินไปมันอาจจะเกิน เขาเรียกอะไรเกินโฟกัสเกินจุด ต้องไปหามอเตอร์ไซค์ครับเพราะว่าผมเดินมาผมไม่ได้เอาอะไรมาเลย ต้องไปเก็บโน่นครับ โอเคครับ เดินเข้ามาดูเฉยๆครับเพราะ วันนี้ปั่นเนื้อให้แม่เสร็จครับบ่าย 2มั้ง ออกมามันก็ขี่รถเล่นมาก็เกือบบ่าย 3แล้วครับ แล้วก็เข้ามาเนี่ยครับเดินจากโน่นมอเตอร์ไซค์จอดแล้วก็เดินเข้ามา ตีประมาณเกือบตั้งแต่ตรงนี้ไป ก็10 ไม้มั้ง วันหยุดครับก็มีเวลาก็เลย มาเล่นสักหน่อย ก็ได้ตัวเลยนะครับ ก็ไซส์ ต่างเรือทอดอยู่นะ โอเคครับ เดี๋ยวจะเข้าไป ที่เคยได้ตัว เจิมกล้องนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าค่ำอย่างนี้มันจะกัดหรือเปล่า เพราะผมไม่เคยมาตี ปลาเวลานี้ครับ หลักๆจะเคยตีแต่ตอนเช้าเพราะว่าทำงานตอนเย็น ตีประมาณ3 โมงถึงเที่ยงอย่างเงี้ยแล้วก็กลับบ้านครับ ไปพักผ่อนแล้วก็ทำงาน ก็วันนี้ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวไงเราไป ลองเดินดูอีกสัก ตอนนี้ก็บ่าย 3:27ก็มีเวลาอีกสักชั่วโมงกว่า ไปตีดูเผื่อได้แต้ม2โอเคครับเนี่ยเครื่องมืออุปกรณ์อยู่นี่หมดเลยกระเป๋า เนี่ยกุญแจมอเตอร์ไซค์ยังอยู่นี่เลย โอเคครับเก็บปลา อ้วนแล้วอยู่ ตัก เดี๋ยวจะล็อกคอมอเตอร์ไซค์ไว้นี่เอากระเป๋าน้ำไปด้วย แล้วก็ เดินตี เลาะดูครับ วันนี้มาตอนบ่ายก็มีแต้มอยู่ก็โอเคครับ เพราะตัดเนื้อเสร็จก็เวลามันน้อย กินด้านอย่างนี้ เข้าลิ้นเลย โอเคครับ กดเนี้ยโอเคแต้มแรกครับ แต้มแรกแหกหมานวันนี้ โอเค นับหนึ่งครับนับหนึ่ง นับหนึ่งตอนบ่าย 3:15หรือเปล่าเมื่อกี้ โอเคครับ <coughs> ไป เวลาอีกชั่วโมงกว่า <coughs> กลับมา5 โมงแล้ว เผื่อมีแต้ม <coughs> เตรียมสัมภาระเข้าไป ตัวนี้ตัวใหม่นะครับ เพิ่งเจอวันนี้นะ ส่วนมากผมจะตีปลาตีกบยางผมจะเอาเทสไปตีไปเรื่อยครับ ผมไม่ค่อยชอบเอาของที่กัดแล้วตีครับ ผมเป็นพวก <laughs> เทสไปเรื่อยครับลองตัวใหม่ไปเรื่อยเป็นอย่างนั้น ยิ่งไม้ใหม่นี้เราต้องเทสของครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าจุดที่เราชั่งน้ำหนักมันเป๊ะไหม ล็อกคอเนาะล็อกคออย่างดีแต่ไม่กุญแจรถไป เอาเข้าไป โอเค <coughs> เดี๋ยวเดินอ้อมไปด้านนี้ ไม่แน่ใจมุมกล้องกันหรอครับตอนปลากัด ว่า เรา เอาหมวกลงพอดีกับ จุดที่ปลากัดไหม ถ้ามันไม่ได้ก็ค่อยปรับใหม่ โอเคครับน้ำ1 ขวด อันนี้เอาไปกินหน้าตะกร้า อีกขวดนึงอยู่ในกระเป๋าเป้ ตามล่าหาแต้ม2ตรงนี้คือจุดที่ตีเข้าไปแล้วไม่มีปลา